บริษัท เจ.ที.แพ็ค ออฟ ฟู้ด จำกัด ผู้นำธุรกิจบรรจุภัณฑ์รักโลก เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เป็นผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจร ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกๆด้านทั่วประเทศ เจ.ที.แพ็ค ออฟ ฟู้ด ได้มอบความไว้วางใจให้เราทำการติดตั้ง solar rooftop ขนาดกำลังการผลิต 60 กิโลวัตต์ peak บริเวณพื้นที่จอดรถของสำนักงานใหญ่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี และเลือกใช้อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยและแผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์ 450 วัตต์ แบรนด์ทรีน่าจำนวน 132 แผง ติดตั้งบนหลังคาโค้งเมทัลชีตซึ่งเป็นพื้นที่จอดรถของทั้งสองอาคาร พร้อมดำเนินการขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกขั้นตอน จนแล้วเสร็จไปแล้วเมื่อต้นปี 2565 ที่ผ่านมา และทางทีมได้ส่งมอบพร้อมกับเข้าแนะนำการใช้งานระบบการ monitoring ให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลโซลาร์เซลล์ ทางนี้เพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพและการทำงานแบบเรียลไทม์ตลอด 1 ปีที่ผ่านมา และจากรายงานประจำปี Annual Report เจ.ที.แพ็ค ออฟ ฟู้ด 60 กิโลวัตต์ peak ซึ่งเป็นรายงานฉบับพิเศษส่งตรงยังผู้บริหาร จากการวิเคราะห์ค่าพลังงานปี 2565 ลดลงจากปี 2564 โดยพิจารณาจากค่าพลังงานไฟฟ้ารวมลดลงทุกเดือน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของรายเดือนถึง 18,817 บาท 35 สตางค์ หรือคิดเฉลี่ยต่อปี 27.04% ค่ะ และมีค่าพลังงานไฟฟ้าทั้งปีที่สามารถลดลงได้ คิดเป็นจำนวนเงิน 175,547 บาท 98 สตางค์ หรือคิดเฉลี่ยต่อปี 21.65% ค่ะ ชี้ให้เห็นในเรื่องของการประหยัดและลดค่าภาระไฟฟ้าของสำนักงานใหญ่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และในส่วนของโซลาร์เซลล์นั้นก็เป็นไปตามประสิทธิภาพของระบบและสภาพภูมิอากาศของพื้นที่นั้น ถือว่าในปีแรกของการวิเคราะห์ค่าพลังงาน เป็นไปตามการออกแบบและติดตั้งโดย Solartech Center ที่ดีไซน์ไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ Solartech Center ให้บริการกับลูกค้าแบบครบวงจร พร้อมส่งมอบรายงานและดูแลระบบอย่างใกล้ชิด พร้อมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้ปัจจัยหรือข้อจำกัดต่างๆ ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการหรือโรงงานอุตสาหกรรมที่สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ Solartech Center ค่ะ